สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้อีกต้นเลยค่ะ ต้นนี้สวยน่ารักไม่แพ้ต้นอื่นๆเลยนะคะ เขาชื่อม่านไข่มุกค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือสายฝนไข่มุกนะคะ หรือต้นไข่มุกค่ะ ลักษณะต้นของเขานะคะ จะไม่มีใบนะคะ มีแต่กิ่ง และก็จะมีดอก เมื่อดอกเขาแก่แล้ว เขาก็จะเป็นลูกไข่มุกขาวๆติดอยู่ที่กิ่งใบนี่แหละค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีขาวเล็กๆกระจายเต็มใบเนี่ยค่ะ น่ารักเลยค่ะ สายฝนไข่มุกนะคะ จัดว่าเป็นไม้กลุ่มเดียวกันกับเดฟค่ะ ซึ่งเขาเป็นไม้รากอากาศนะคะ ไม่ต้องการดินค่ะ เราสามารถปลูกเข้าในมะพร้าวสับนะคะ หรือในกระถาง เป็นไม้แขวนกระถางได้สวยงามน่ารักเลยค่ะ เมื่อเขาออกดอกนะคะ ออกดอกแก่แล้วเขาก็จะเป็นเม็ดมุกสีขาวๆ เป็นจุดๆเต็มใบนี่แหละค่ะ เต็มกิ่งเขาเลยค่ะ ได้ความสวยแปลกน่ารักไปอีกแบบค่ะ และลักษณะธรรมชาติของเขานะคะ เอาไว้ที่ร่มลำไรค่ะ หรือในร่มได้เลยนะคะ หรือใต้ชายหลังคาหรือระเบียงบ้านนะคะ อย่าให้เขาถูกแดดจัดนะคะ เพราะว่าถ้าถูกแดดจัดต้นเขาจะไม่สวยเลยค่ะ จะออกสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็จะไม่ออกดอกไม่มีเม็ดไข่มุกให้เราได้ชื่นชมนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายค่ะ เราใช้มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ อันนี้เราใช้พัดลมเก่านะคะ เอามะพร้าวสับใส่แล้วก็เอาต้นตัดกิ่งของเขานะคะ เอาไปเพาะชำอยู่ในมะพร้าวสับ แล้วเขาก็จะเริ่มขยายตัวค่ะ ห้อยลงมาทิ้งลงมาเลยนะคะ จะสวยเป็นม่านเลยค่ะ เป็นม่านไข่มุกเลยค่ะ ถ้าเราปลูกใส่กระถางเรียงกันไว้เยอะๆนะคะ จะสวยงามน่ารักเลยค่ะ และในส่วนของการขยายพันธุ์นะคะ เราสามารถตัดกิ่งไม่ต้องแก่มาก ไม่ต้องอ่อนมากนะคะ หากิ่งพอดีค่ะ ตัดตรงข้อเลยนะคะ ตัดตรงข้อ แล้วก็เอาตรงกิ่งที่เราตัดออกนะคะ ไปปักชำในมะพร้าวสับได้เลยค่ะ และมะพร้าวสับนะคะ ควรจะแช่น้ำอย่างน้อย1วันหรือ1คืนนะคะ เพื่อให้สารแทนนินออกจากมะพร้าวสับค่ะ แล้วเราก็นำมาเพาะเขาไว้ได้เลยค่ะ สัก 2-3 อาทิตย์นะคะ เขาก็จะเริ่มแทงแล้วก็แทงกิ่งออกมาเยอะๆนะคะ แล้วก็จะเริ่มห้อยเป็นระยะลงมาคล้ายๆกับม่านนะคะ หรือไม่ก็เป็นสายฝนนะคะ นี่คือเป็นชื่อที่มาของเขาเลยค่ะ สายฝนไข่มุกนะคะ หรือม่านไข่มุก สวยน่ารักเลยค่ะ ถ้าคนที่ชอบเม็ดเล็กๆ ดอกเล็กๆของเขานะคะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าปลูกมากนะคะ เลี้ยงง่าย ไม่ยุ่งยากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบต้นไม้ที่ไม่มีใบและมีดอกน่ารักแบบนี้นะคะ ลองดูม่านไข่มุกนะคะ หรือสายฝนไข่มุกมาปลูกไว้อีกสักต้นนะคะทำเป็นม่านจะสวยเลยค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วล่ะค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และต้องขอขอบคุณทุกๆการคอมเมนต์นะคะ ทุกๆการเข้ามารับชมค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ